เจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งครับเขามีการเอาคลิปมาให้ผู้สื่อข่าวดูเป็นลักษณะของผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะมาที่ร้านเขากลางค่ำกลางคืนแล้วทำสิ่งนี้ที่ร้านครับนี่คือภาพกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะมาด้อมๆมองๆอยู่ตรงบริเวณหน้าร้าน365โมบายเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามแล้วท่าทางเนี่ยคือเหมือนดูว่าข้างในเนี่ยมีคนหรือเปล่าแต่พอเห็นแล้วเอ้ยไม่มีคนสิ่งที่เขาทำคือคุณผู้ชมฮะเขาพยายามที่จะหาอุปกรณ์ตรงบริเวณหน้าร้านแล้วนี่ฮะเจอแล้วเห็นว่าได้ค้อนกับไขควงมาแล้วพยายามที่จะงัดประตูร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งนี้คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่งัดอยู่เจ้าของตื่นขึ้นมาพอดีฮะเจ้าของก็เลยเดินไปดูแล้วนี่คือจังหวะที่เจ้าของกับโจรปะหน้ากันครับ
เฮ้ย เฮ้ย งัดประตูดิงัดประตูดิ
คุณผู้ชมนี่ฮะคุณเอกวิทย์ครับเจ้าของร้านเขาไปแล้วเขาเจอพอดีปรากฏเขาก็เสียงดังเลยเฮ้ยงัดร้านเหรอจนสุดท้ายคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคนที่มางัดเนี่ยยกมือไหว้เลยนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปเลยแล้วคุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงไปในพื้นที่นะฮะก็ไปคุยกับคุณเอกวิทย์คุณเอกวิทย์บอกเอาละเอาจริงๆจนถึงวันนี้ผมยังไม่กล้าเปิดร้านเลยผมยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาพยายามชี้อธิบายว่าเนี่ยมันคือจุดเนี้ยที่ไอ้โจรคนเนี้ยเข้ามางัดแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะมาทราบในภายหลังว่าคนร้ายเนี่ยคนที่มางัดประตูร้านของคุณเอกวิทย์เนี่ยเห็นว่าพอหนีไปดันไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอีกคันหนึ่งแล้วตอนนี้หนีลอยนวลไปเลยนะคุณผู้ชมก็วอนเจ้าที่ตำรวจนะครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเร่งล่าตัวคนร้ายให้นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของร้านเองก็ไม่กล้าเปิดร้านนะครับแล้วก็ตัวคนร้ายก็ลอยนวลแล้วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ